คุณผู้ชมคะพันตำรวจโททักษิณมักจะย้ำเสมอนะคะว่าตัวเองนั้นเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จและร่ำรวยมาก่อนที่จะเข้าสู่เส้นทางการเมือง ดังนั้นค่ะเราจะไปตรวจสอบกันดูนะคะว่าความสำเร็จหรือความร่ำรวยที่พันตำรวจโททักษิณกล่าวอ้างนั้นแท้ที่จริงแล้วเกิดขึ้นมาจากความสามารถทางธุรกิจหรือว่าเป็นเพราะอะไรกันแน่ ครั้งหนึ่งแฟนคลับที่ใช้ชื่อในทวิตเตอร์ว่า Love Tucky โพสต์ถามกันตรงๆเมื่อวันเสาร์ที่ 30 มกราคม พ.ศ. 2553 ว่าอยากรู้จริงๆครับท่านว่าตอนนี้ท่านมีทรัพย์สินอยู่เท่าไหร่ ขณะที่พันตำรวจโททักษิณตอบว่ามีเท่าที่ถูกอายัด 7.6 หมื่นล้านบาท เชื่อหรือไม่ว่าพันตำรวจโททักษิณมีเงิน 7.6 หมื่นล้านบาทซึ่งณขณะนั้นเป็นเงินที่ศาลมีคำสั่งให้อายัดไว้ระหว่างพิจารณาคดียึดทรัพย์ แต่น่าแปลกใจว่าในช่วงที่เงินจำนวนดังกล่าวถูกอายัดพันตำรวจโททักษิณเอาเงินมาจากไหนในการดำเนินการกิจกรรมดังต่อไปนี้ มิถุนายน 2550 ซื้อหุ้นของสโมสรฟุตบอลจากอังกฤษแมนเชสเตอร์ซิตี้ 81.6 ล้านปอนด์หรือประมาณ 5.3 พันล้านบาท 23 กันยายน 2551 เว็บไซต์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้แจ้งว่านักลงทุนจากสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เจรจาซื้อสโมสรฟุตบอลจากพันตำรวจโททักษิณโดยคาดว่ามีมูลค่าการซื้อขายไม่ต่ำกว่า 200 ล้านปอนด์หรือประมาณ 12,400 ล้านบาท 30 พฤศจิกายน 2551 กรุงเทพธุรกิจออนไลน์รายงานบทสัมภาษณ์ของพันตำรวจโททักษิณจากบทความทักษิณชินวัตร Catch Me If You Can ระบุว่าอังกฤษอายัดทรัพย์สินของพันตำรวจโททักษิณ 4,000 ล้านดอลลาร์หรือประมาณ 1.4 แสนล้านบาท 27 สิงหาคม 2552 พันตำรวจโททักษิณเขียนข้อความผ่านเว็บไซต์ Twitter โชว์เพชรจากเหมืองในแอฟริกาเพื่อยืนยันถึงความคืบหน้าการทำธุรกิจเหมืองเพชรขณะที่นิตยสาร Forbes จัดอันดับเศรษฐีไทยประจำปี พ.ศ. 2552 ปรากฏว่าพันตำรวจโททักษิณมีชื่ออยู่ในอันดับที่ 16 กับทรัพย์สิน 390 ล้านดอลลาร์หรือประมาณ 12,870 ล้านบาท นี่เป็นเพียงตัวอย่างหนึ่งของพฤติกรรมอันน่าสงสัยนะคะที่แสดงให้เห็นว่าพันตำรวจโททักษิณนั้นมักจะทำอะไรลับๆล่อๆโดยไม่ยอมเปิดเผยข้อเท็จจริงให้สังคมได้รับทราบซึ่งก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันกับเบื้องหลังของความสำเร็จทางธุรกิจที่น้อยคนนักจะรู้ แม้ว่าบทบาทหนึ่งพันตำรวจโททักษิณคือราชการตำรวจแต่การมีสายเลือดค้าขายมาจากคุณพ่อทำให้พันตำรวจโททักษิณสามารถประยุกต์ทั้งสองอย่างมาเกื้อหนุนเพื่อสร้างผลประโยชน์ให้กับตัวเองอย่างชาญฉลาด ภายหลังจากล้มเหลวกับการทำธุรกิจค้าขายผ้าไหม กิจการโรงภาพยนตร์ และธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ เค้กก้อนโตในการทำธุรกิจของพันตำรวจโททักษิณกับระบบงานทางราชการตำรวจ คือการเข้าไปดูแลฐานข้อมูลระบบคอมพิวเตอร์ของกรมตำรวจ ซึ่งขณะนั้นพันตำรวจโททักษิณกำลังก่อตั้งห้างหุ้นส่วนจำกัด ICSI ดำเนินธุรกิจให้เช่าคอมพิวเตอร์แก่สำนักงานพอดี การทำธุรกิจสื่อสารกับหน่วยงานของรัฐประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง จนสามารถขยายบริษัทมาเป็นชินวัตรคอมพิวเตอร์จำกัด ซึ่งต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นบริษัทชินคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน โดยมีกิจการโทรศัพท์มือถือภายใต้แบรนด์ Advanced Info Service หรือ AIS เป็นบริษัททำกำไรหลัก ภายใต้ความคลางแคลงใจของสังคมเกี่ยวกับการเข้าไปคลุกคลีในระบบทางราชการ ดังที่สะท้อนให้เห็นจากภาพถ่ายอันสนิทชิดเชื้อกับหัวหน้าคณะรัฐประหารรสช.ที่ชื่อพลเอกสุนทรคงสมพงษ์หรือบิ๊กจ๊อดเป็นอย่างดี จนเกิดข้อสงสัยว่าความสำเร็จของ AIS นั้นเป็นผลมาจากความสามารถทางธุรกิจของพันตำรวจโททักษิณจริงหรือไม่ บริษัทชินคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน ก่อตั้งโดยพันตำรวจโททักษิณที่ถือหุ้นกว่า 49% เข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ พ.ศ. 2533 เป็นที่รู้กันดีว่าบริษัทลูกที่เป็นฐานสร้างรายได้หลักก็คือ AIS ซึ่งชินคอร์ปถือหุ้นใหญ่อยู่ถึง 43% AIS ยุคพันตำรวจโททักษิณทำกำไรอย่างมหาศาลจากผู้บริโภคในประเทศ ซึ่งส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากความเหลื่อมล้ำในสัญญาสัมปทานที่ AIS ไม่ต้องจ่ายค่า Access Charge 200 บาทต่อหมายเลขต่อเดือน ให้กับองค์การโทรศัพท์แห่งประเทศไทยเหมือนกับคู่แข่งรายอื่น ความเหลื่อมล้ำนี้เองที่ทำให้ AIS สามารถนำต้นทุนไปพัฒนาระบบเครือข่ายที่ครอบคลุม รวมถึงการประชาสัมพันธ์และการตลาดด้านอื่นๆ เพื่อขยายฐานการให้บริการได้อย่างรวดเร็ว ทั่วถึงมากกว่าคู่แข่งรายอื่นๆ ยกตัวอย่างเมื่อปี 2544 AIS มีสถานีเครือข่ายครอบคลุมถึง 795 อำเภอ โดยเฉพาะในปี 2542 ถึง 2544 ที่สามารถขยายเครือข่ายเฉลี่ยวันละ 3 สถานีเลยทีเดียว แม้จะได้เปรียบในส่วนของสัญญาสัมปทาน และก็สามารถนำต้นทุนที่ไม่ต้องจ่ายให้กับรัฐ ไปพัฒนาการให้บริการธุรกิจของตัวเอง จนก้าวล้ำผู้ให้บริการค่ายอื่น แต่ก็ดูเหมือนว่า AIS ในยุคของพันตำรวจโททักษิณนั้นจะไม่หยุดอยู่แค่นั้นค่ะ โดยเฉพาะการกำหนดค่าบริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ที่สูงจนน่าตกใจ การให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ตั้งแต่ปี 2533 มีเฉพาะระบบโพสต์เพดหรือระบบรายเดือน โดยผู้บริโภคต้องจ่ายค่าบริการรายเดือนสูงถึง 500 บาท ขณะที่ค่าบริการโทรจะถูกแยกออกต่างหากที่ 3 บาท 8 บาท และ 12 บาท ขึ้นอยู่กับระยะห่างของการติดต่อสื่อสาร และขึ้นอยู่กับว่าการใช้เครือข่ายเดียวกัน หรือนอกเครือข่าย ยกตัวอย่างปี 2533 ถึง 2543 AIS มีลูกค้าอยู่ประมาณ 7 ล้านราย เพราะฉะนั้น AIS จะมีรายรับจากค่าบริการรายเดือนเพียงอย่างเดียวสูงถึง 3,500 ล้านบาทต่อเดือน หรือคิดเป็น 42,000 ล้านบาทต่อปี รวม 10 ปีเป็นเงินที่มหาศาลถึง 420,000 ล้านบาท จนกระทั่งเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2544 DTAC ทำการปลดแอก โดยการยกเลิกค่าบริการรายเดือน 500 บาทเป็นเจ้าแรก พร้อมกับทำสงครามทางด้านราคาอย่างดุเดือด โดยคิดค่าโทรเป็นวินาที ประกอบกับการเข้ามาของค่ายผู้ให้บริการรายใหม่อย่าง Orange หรือ TrueMove ที่คิดค่าบริการแบบวินาที เช่นเดียวกับ DTAC ซึ่งเป็นการกดดัน AIS ยุคของพันตำรวจโททักษิณอย่างหนัก จนท้ายที่สุดก็ได้เลิกวิธีการเก็บค่าบริการแบบรายเดือนไป คุณผู้ชมคะแค่ค่าบริการรายเดือนเพียงอย่างเดียวนะคะ AIS ก็สามารถฟันรายได้หลายแสนล้านบาทค่ะ ซึ่งก็ยังไม่คิดค่าบริการโทรที่มีการแบ่งเขตตามพื้นที่ตามเครือข่ายสูงถึง 12 บาทต่อนาที เรียกได้ว่าขูดเลือดขูดเนื้อผู้บริโภคแบบสุดๆค่ะ แต่ AIS ก็ยังไม่หยุดอยู่แค่นั้น เดือนกรกฎาคม 2542 AIS เปิดให้บริการระบบโทรศัพท์เคลื่อนที่แบบจ่ายก่อนใช้ทีหลัง หรือ Prepaid ภายใต้ชื่อ One to Call โดยมีอัตราค่าโทรที่สูงถึงนาทีละ 5 บาท 50 สตางค์ Prepaid เป็นระบบที่ผู้บริโภคสามารถควบคุมค่าใช้จ่ายได้ง่าย จึงได้รับการตอบรับสูง สังเกตจากเมื่อเดือนสิงหาคม 2542 หลังจากประกาศให้บริการระบบ Prepaid AIS สั่งซื้ออุปกรณ์ที่มีชื่อว่า Intelligent Network เพื่อใช้ในการคิดคำนวณค่าใช้บริการของลูกค้า 1 ล้านราย เท่ากับว่าในปีนั้น AIS จะมีลูกค้าในระบบ Prepaid 1 ล้านราย ที่พร้อมจ่ายค่าบริการสูงถึงนาทีละ 5 บาท 50 สตางค์ จากการเติบโตของมือถือระบบเติมเงิน ส่งผลให้ค่ายผู้ให้บริการต่างๆ แข่งขันด้านราคากันอย่างดุเดือด ท้ายสุดค่าบริการถูกบีบลงมาเหลือเพียงนาทีละ 25 สตางค์ในช่วงระยะเวลาหนึ่ง แม้ว่า AIS จะกำหนดค่าบริการที่สูง แต่การที่สามารถพัฒนาเครือข่ายให้บริการอย่างครอบคลุม จึงมีลูกค้าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งมาพร้อมกับรายได้จำนวนมหาศาลที่จะตกเข้ากระเป๋าของพันตำรวจโททักษิณ นับตั้งแต่ปี 2537 ถึง 2552 AIS มีรายได้รวม 958,381 ล้านบาท คิดเป็นกำไรสุทธิหลังหักค่าใช้จ่ายและภาษี 158,692 ล้านบาท ซึ่งการที่ชินคอร์ปถือหุ้น AIS อยู่ 43% ทำให้กำไรสุทธิจำนวน 43% จะตกเป็นของชินคอร์ปทั้งสิ้น 68,210 ล้านบาท พันตำรวจโททักษิณและครอบครัวถือหุ้นชินคอร์ปอยู่ถึงกว่า 49% ทำให้รายได้ 68,210 ล้านบาทที่ชินคอร์ปได้รับมาจาก AIS จะเป็นของพันตำรวจโททักษิณสูงถึงกว่า 33,422 ล้านบาท เหตุผลประการสำคัญที่ AIS ยุคพันตำรวจโททักษิณสามารถทำรายได้อย่างมหาศาล หาใช่ฝีมือทางธุรกิจ แต่สืบเนื่องมาจากสัญญาสัมปทานที่มีความเหลื่อมล้ำ บวกกับการเก็บค่าบริการมหาโหด โดยหลังจากที่พันตำรวจโททักษิณผันตัวเองจากนักธุรกิจเข้าสู่เวทีการเมือง ยังมีอีกหลายนโยบายที่เอื้อประโยชน์ให้กับ AIS ซึ่งเป็นการสร้างมูลค่าให้กับบริษัท AIS ก่อนที่จะนำไปขายให้กลุ่มทุนจากสิงคโปร์ภายใต้การซื้อขายกิจการชินคอร์ปสูงถึงกว่า 70,000 ล้านบาท